กลับมากับเกม Life is Strange EP ที่ 4 กันแล้วนะคะ หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยคุณโคลอี้ได้ชวนเรามาที่แห่งหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าอยากให้มานะ มันเป็นที่ที่พิเศษมากค่ะ แล้วมาถึงก็พิเศษจริงด้วยค่ะ วิวดี บรรยากาศดี ดูสงบร่มรื่นมากเลยอะอ๋อแล้วก็มีน้องกวางด้วยนะคะ ไงตัวเอง อุ๊ยเหมือนตกใจเรานะคะเนี่ย ไม่ต้องกลัวค่ะพี่ไม่
Isn't this awesome sauce?
กัด
Totally reminds me of when we were kids.
ที่นี่ เจ๋งใช่ไหม ทำให้นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กเลยนะ เนี่ย
Come on, Slowpoke!
เดินเร็ว หน่อยเต่าน้อย
Hold on.
โอ้โหค่ะแม่ขายาว รอหน่อยสิคะเห็นขาใช่
I haven't been here in forever.
ไหมน่ะ ไม่เคยมาที่นี่ มาก่อนนะ
So why do I feel like I was just here?
แล้วทำไมรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งเคยมาที่นี่ไปเองล่ะ
Whoa. This is the exact same path I was on during my nightmare today.
โว้ว นี่มัน ทางเดียวกับตอนที่ ฝันร้ายเลยค่ะ ใช่ค่ะ ฉันจำได้ นี่เลยนะ แล้วก็มีป้ายบอกทางไปประภาคารตรงนี้ค่ะ
I feel like I'm in my nightmare again.
ใช่เลยนะ แล้วข้างหลังก็จะมีแบบว่าขอนไม้เอ๊ะอ๋อ ไม่มีนะคะ เหมือนในฝันเรามีค่ะ แล้วก็
Hello, cute little squirrel.
ไงน้อง กระรอกน้อย
You and me,
มาแข่งจ้องตากันดีกว่านะ
stare contest.
แล้วกระรอกก็เหมือนจะไม่แข่งค่ะ หนีเข้าพุ่มไปแล้ว ทำไมคะ พี่ไม่น่ารักตรงไหน โหไม่แปลกใจค่ะ ที่น้องจะหนีไปนะคะ
Chloe's step-douche better not cause me trouble.
มองมุมของ กระรอกก็คือน่ากลัวมาก โอเคค่ะ เราลงไปสำรวจทางนี้ดีกว่าเนาะ ตอนนั้นเราลงมาไม่ได้ค่ะ เพราะต้นไม้ขวางอยู่นะ แล้วเอามีนกโพสท่าให้เราอยู่ค่ะ ก็ถ่ายสิรออะไร ยกกล้องขึ้นมาค่ะ ยิ้มนะ น้องหันหน้ามาหน่อย
I got you.
เออ ดีมากค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปรอบๆนี้ก่อนอะ เหมือนจะสุดแค่ตรงนี้หรือเปล่านะ
That old fence is part of the landscape now.
ใช ่ ไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรา กลับไปทางเดิม
The path behind it leads to the parking lot.
ดีกว่า อันนี้มีคนทิ้งขยะไม่ลงถังค่ะ โอ้สภาพ ไปดีกว่าค่ะ น่าจะรอนานแล้วโคลอี้บอก <laughs> รอแป๊บนึงนะเพื่อนวิวดีค่ะ ขอเดินช้าๆ ชมวิวได้ไหม ไม่รู้นะคะ ที่รู้คือคุณวอร์เรนส่งข้อความมา <laughs> แล้วคือหน้าคือไม่ไหวแล้วนะ ยังจะมีหน้าชูนิ้วโป้งอีกค่ะ ถึงเรานะคะ แบบว่าอัศวินขาวของเธอวอร์เรนอยู่ที่นี่แล้วนะคะ รู้ว่าเป็นห่วงผมอยู่นะ เราก็ตอบไปค่ะว่าเฮ้ยเป็นหนี้นายครั้งใหญ่เลยนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยที่ช่วยไว้ เดี๋ยวจะโทรหานะ โอเค แล้วเราก็โดนคุณวอร์เรนตอบกลับมาค่ะว่าไม่เป็นไรนะ อีกอย่างก็คือต้องเล่าความลับเขาด้วยค่ะ ก็คือเล่าให้ฟังด้วยนะคะ เพราะว่าเราเหมือนจะเล่าอยู่แล้วก็โดนขัดจังหวะไปอ่ะ นี่ไดอารี่นะคะ ก็ อ๋อ มันจะมีบอกด้วยค่ะว่าภารกิจที่เราต้องทำต่อคืออะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไปพบกับโคลอี้ที่ใกล้ๆกับขอบหน้าผาค่ะ โอเคค่ะ ไดอารี่ก็เล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่ไปบ้านโคลอี้เนาะ ไม่มีอะไรมากค่ะ อ้าว
Birds are so lucky,
เอานกบินไปแล้วค่ะ
they can always escape.
โชคดีจังนะ บินหนีไปได้ตลอดเลย เราก็มีขานะคะ เราก็วิ่งหนีได้ตลอดเหมือนกัน เดี๋ยวขอหาทำรอบๆก่อนนะ
Oh my god, I forgot all about this.
โอ้ my god ลืมมันไปหมดแล้วนะ เนี่ย
Too bad I can't rewind that far back.
แย่จังเลยที่ย้อนเวลากลับไม่ได้ไกลขนาดนั้นค่ะ แม็กซ์กับโคลอี้เพื่อนกันตลอดไปเหรอ เหมือนจะใช่นะคะ โอ้ เคยมาตอนเด็กๆเหรอคะ แล้วทำไมเหมือนสัตว์ที่นี่เขาจะกลัวเราไปหมดเลย
Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort,
ว้าว โคลอี้วาดสัญลักษณ์ไว้ ค่ะ
so we'd always be able to find each other in case of emergency.
แบบว่า พอเหตุฉุกเฉินเนี่ย เราได้ไปหากันเจอ
<sighs>
โอ้ จีเนียสนะคะเนี่ย เหมือนเป็นโค้ดลับเลยอะเอาแล้วเขาก็นั่งรอเราอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะแป๊บนึง โอ้ ไม่แปลกใจค่ะที่อยากให้มานะ มันงามมากเลยอะทุกคน ดูสิ และเสียงคลื่นก็คือ calming มากนะคะ ช่วยสงบจิตสงบใจ เห็นว่าทางนี้เข้าได้ค่ะ เรามาเช็คก่อนละกันนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่มีพายุก็คือทางนี้มันปิดค่ะ มันเข้าไม่ได้
Those sure aren't big feet. What kind of animal left those prints?
สัตว์ประเภทไหนกันนะที่ทิ้งรอยเท้าไว้ ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็น
Weird.
สัญลักษณ์อะไร บางอย่าง
Those glyphs remind me of the wind.
เดี๋ยวเราเดินไปเช็คในประภาคารหน่อยไหมคะ มีอะไรหรือเปล่า แต่เหมือนว่าจะเข้าไม่ได้นะคะ ล็อกอยู่
Racing up and down the steps.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคุณโคลอี้กันดีกว่าเนาะ
How long has that been here?
อันนี้อะไรคะ อย่าเชื่อใจใครนะคะ น่าจะหมดแล้วนะคะ โหดูวิวสิทุกคน
I never made it.
สวยงามมากเลย โคลอี้เธอแบบ อุ้ย ถ่ายรูปเขาได้ด้วยอ่ะ งั้นก็ถ่ายสิคะ รออะไร เพื่อน เดี๋ยวฉันขอแอบถ่ายเธอหน่อยนะ วิวมันดี โอ้โห การแอบถ่ายของแม็กก็คือเปิดแฟลชค่ะ แม็กบอกแอบคืออะไรไม่รู้จัก
Sure you don't want to be alone?
แน่ใจนะว่าไม่อยากอยู่คนเดียวนะ
Have a seat, Pete.
นั่งเลยพวก ดีมากค่ะ
You're in a good mood.
เหมือนว่าเธอจะ อารมณ์ดีนะเนี่ย
Seeing my step-dork get played makes me happy.
เห็นพ่อเลี้ยงถูกปั่นหัวแล้วมีความสุข
I'm not as brave as you.
จริงๆ อะ ฉันไม่ได้กล้าเหมือนเธอหรอกนะและเดวิดนะก็เป็นพ่อเลี้ยงที่
And David is indeed a step douche.
แย่จริงๆด้วย
I'm sorry you had to experience it firsthand.
You have to live with him.
โทษทีนะที่ ต้องมาเจออะไรแบบนี้
Has he always been this way?
แต่ว่าเธอต้องอยู่กับเขา ตลอดเลยนี่นา
Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David.
เป็นอย่างนี้ มาตั้งแต่แรกเหรอ ก็ ตั้งแต่ที่แม่พาเขามา ฉันก็ไม่เคยเชื่อใจเขาเลยนะคะ นั่นสิคะ
He freaked out on poor Kate Marsh today.
วันนี้ก็ทำให้ เคทตกใจ ด้วยนะ
I know her. She's cool.
รู้จักเคทนะ เธอเจ๋ง
Only that prick would bully her.
ดีมีแค่หมอนั่นเท่านั้นแหละที่จะบูล
He has some kind of weird agenda.
ลี่เธอ รู้สึก แปลกจังเลยอะเขาเนี่ย
He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence.
เขา มีแฟ้มลับด้วยนะ
Did you take a peek?
โอ้โห ได้แอบดูไหม รู้มากจริงๆเลยนะคะ โคลอี้ใช่
Well, yeah, I couldn't help it.
ค่ะ จะเหลือเหรอคะ <laughs> ไม่เปลี่ยนไปเลยนะแม็กซ์
Never change. What did you find?
แล้วรู้อะไรบ้าง
Creepy photos of Kate Marsh,
ก็มี รูปภาพที่โดนแอบถ่ายของเคท
other Blackwell students.
มาร์ชค่ะแล้ว
This dude takes his job too seriously.
ก็ของนักเรียนคนอื่น ด้วยเนาะ
He still thinks he's at war or something.
ไอหมอนี่จริงจังเกินไปแล้วนะ
He's a total surveillance fetish.
คิดว่าตัว เองเป็นสายสืบหรือไง
Or they're spy
In the house.
สงสัยจะว่ามี spy cam ก็คือกล้องแอบถ่ายใน
I knew you didn't know.
บ้านหรือเปล่านะคะ
Chloe, your house is under surveillance.
ว่าแล้วเชียวว่าเธอไม่รู้นะโคอี้
What are you talking about?
ที่บ้านของเธอโดนแล้ว
There are cameras all over the house.
มีกล้องทั่วบ้าน เธอเต็มไป หมด
I saw it on a monitor in the garage.
ฉันเห็นในจอ ที่โรงรถน่ะ
I knew it!
ว่าแล้วเชียว
He's so hella fucking paranoid.
ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้วนะ คะ
I'll keep this a secret for now.
ฉันจะเก็บมันไว้ก่อนละกัน
Sometimes ignorance is bliss.
โอ้
No wonder I'm so miserable.
เก็บไว้ก่อนก็ดีค่ะ
Everybody in this town knows everybody's secrets.
คนที่เมืองนี้น่ะ ดูจะรู้ความลับของคนอื่นไปหมดแล้วนะ ของโคอี้ด้วยเหรอคะ
Even yours?
แม้ กระทั่งของเธอเนี่ยนะ
Not anymore.
ไม่อีกแล้วล่ะ
So what do you have on Nathan?
งั้นมี อะไรกับเนธานงั้น
He's an elite asshole who sells bad shit called laxative.
เหรอ เขาน่ะเป็นเหมือนพวกชนชั้นสูงนะ
And he dosed me with some drug in his room.
ที่ขาย อะไรสักอย่างนะคะ ฮะ
What?
แล้วก็
I met him in some shithole bar that didn't card me.
วางยาโค อี้เหรอ เจอ กัน
He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills.
ที่ บาร์ค่ะแล้วเหมือนเขารวย มากพอก็เลยทำ
Just tell me what happened, Chloe.
พี่ว่าจ่ายเงินให้โคอี้อะค่ะ
Now. I was an idiot.
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
I thought he was so blazed it would be an easy score.
ฉันโง่เองแหละ คิดว่าเขาน่าจะง่ายที่จะไถ่
You needed money that bad?
เงิน เดี๋ยวนะ
Actually, yes.
ก็คือ อยากได้เงินขนาดนั้นเลยเหรอ
I owe big time.
ก็คือติด หนี้ ค่ะ
And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up.
แบบ ว่าถ้ามีพอแล้วก็น่าจะพอสำหรับเธอแล้วก็เรเชลเนาะ เท่าไหร่คะ ติดเยอะ ขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะไปไถ่เงินคนอื่น
How much do you owe? 3 grand plus interest.
3 grand แล้วก็มี
And before I could get a chunk of that from Nathan,
ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่คะ แต่น่าจะเยอะน่าดูนะ
he dosed my drink with some shit.
คือเขาคิดจะไปเอาจากเนธานค่ะ
God, Chloe,
แต่ว่า โดนวางยาซะ
I can't believe this.
ก่อนนะ บ้า จริงโคอี้ไม่อยากจะเชื่อเลยแบบฉันเชื่อนะแต่แบบ
I mean, I do. Then what?
แล้วไงต่ออ่ะ
I know I passed out on the floor.
ฉันจำได้ว่าตัว เองสลบ
I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera.
ไปบนพื้นนะแล้วพอ ตื่นมาก็เห็นไอ้หมอนั่น ยิ้มอยู่ ค่ะ
Go on.
คลานถือกล้องมาหาฉัน
Everything was a blur.
ทุกอย่างมัน เบลอไปหมด
I tried to kick him in the balls and broke a limb.
ฉันพยายามจะเตะไข่มันนะ
Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out.
เนธานมันก็เลย ตกใจแล้วฉันก็เลยหนีออกมาจากที่นั่นได้นะ
<sighs> Max, it was insane.
แม็กซ์มันบ้ามากเลย โห คือ แบบ
I'm so furious, I can't even speak.
บ้า จริงฉันโมโหจนพูดไม่ออกเลยนะเนี่ย
What did you do then?
แล้วไงต่ออ่ะ
I figured I would make him pay me to keep quiet.
ฉันก็เลยคิดแผนว่าจะ
So we met in the bathroom.
ให้เขาจ่ายค่า ปิดปาก ฉันอะ
And he brought a gun.
แล้วเขาก็เอาปืนมาสินะ
That was Nathan's last mistake.
นั่นแหละ ก็คือที่เขานัดเจอกันในห้องน้ำค่ะ ที่เราเขาคุยกันก่อนหน้านั้นอะ โอ้ย เรียกตำรวจเหรอ โห เนธานครองเมืองแล้วค่ะ เรียกไงก่อน
He's still dangerous, Chloe.
เขายังอันตรายอยู่ดีนะโคล อี้
Not just to you.
ไม่ใช่แค่กับเธอ เท่านั้นนะ
Oh, good thing you notified the principal.
อ๋อก็ยังดีนะ
I feel safer already.
อย่างน้อยเธอบอกผอ.แล้วน่ะฉันรู้สึก
I won't always be there to save you.
ปลอดภัย ขึ้นมากเลยล่ะ ฉันน่ะปกป้อง
You were here today, Max.
เธอไม่ได้ตลอดหรอกนะ
You saved me.
แต่วันนี้เธออยู่ที่นี่นะ แม็กซ์เธอช่วยชีวิตฉัน
I'm still tripping on that.
ฉันยังคงแบบ
Seeing you after all these years feels like
เห็นเธอหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนี่แบบเหมือนกับ
destiny.
โชคชะตาเลยนะคะพรหมลิขิต โอ้โหนะโคอี้ โอ้โหแต่แบบ คือยังไงเดียโคอี้ก็ผิดที่แบบว่าคิดจะไปไถ่เงินเขานะ แต่แบบ คือเขาก็ไม่ควรโดนอะไรแบบนั้นไหม โดนวางยาทุกคน
If this is destiny, I hope we can find Rachel.
เนธานแม่งแบบ ถ้า นี่เป็นโชคชะตาแล้วก็ฉันอยากจะเจอเรเชลจริงๆนะแม็กซ์
I miss her, Max.
คิดถึงเรเชลมากนะคะ
This shit pit has taken away everyone I've ever loved.
ไอ้ที่นี่นี่พรากคนที่ฉันรักไปหมดเลย
I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
ฉันอยากจะทิ้ง ระเบิดอะเคบี ฉันอยากจะทิ้งระเบิดลงอะคาเดียแล้วก็ให้มันกลายเป็นเถ้าถ่านค่ะ โอ้ก่อนจะทิ้งระเบิดนะหันมาดูเพื่อนก่อน เฮ้ยแม็กซ์ ไหวไหม
Oh no! Not again!
เดี๋ยวนะคะ แล้ว อะไรอ่ะ
Why is this happening?
จู่ๆมาอยู่นี่คะ แล้ว ทำไมมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นคะ
Why am I here again?
เนี่ย แล้วฉันมาอยู่ที่ทำไมก่อน แต่รอบนี้เหมือนจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีน้องกวางด้วยอ่ะ ฮะ แปลกๆนะคะ นี่มัน ตรงนี้มันรั้วนี่มันทางขึ้นเขาใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวไปก่อนค่ะ
Is Chloe still up there?
โคอี้อยู่ข้างบนหรือเปล่านะแล้วก็ว้า
I have to find out.
อุ้ยเกือบ เดี๋ยวโอ้โห ไปอีกทางก็ได้ค่ะ ไม่อยากให้ผ่านก็บอกกันดีๆนะคะ โหสภาพ โอ้ เดี๋ยว ความหินไม่ทันหาย ความไม้เข้ามาแทรก ใจเย็นนะคะ เร็วๆๆๆรีบเดินค่ะ จำเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ ถึงแม้จะผ่านมาแล้ว แต่มันก็ยังเสียวหลังอยู่เลยนะ นี่ทางไปประภาคารค่ะ โอเคค่ะ ตามตูดน้องกวางไป เหมือนเขาจะรอให้เราตามอยู่นะโอ้ น้องกวางเขาไม่บอกพี่ด้วย โอ้ ไปสบายแล้วเราอ่ะ ดีนะคะ มีพลังย้อนเวลา ไหลไปให้หมดค่ะ ได้ไม่ต้องมาทำร้ายฉันได้นะ ไปค่ะเขาอยากให้เราเห็นอะไรคะ แป๊บนึงนะคะกำลังจำ อู
Oh my lord!
้
The tornado is back!
ทอร์นาโดกลับมาอีกแล้วเหรอ จริงดิโอ้นี่มันฉากที่เรา โดนก่อนที่เราจะตื่นเลยค่ะ โอ้รีบไปค่ะรีบไป อย่าหล่นมานะไอ้ติดอะไรคะเนี่ยติดอ้าว ก็
I have to rewind now.
คือเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอคะไม่งั้นเราตุยขอหลบไปทางนี้ได้ไหมคะ เกือบไปนะโอ้ เสียววาบเลยอะ อะไรกันคะนั่น โอ้แล้ว ถ้ามันจะพังยับขนาดนี้แล้วน้องกวางไม่รู้ไปไหนนะคะแต่มีหนังสือพิมพ์อยู่ตรงนี้ค่ะ
October 11th?
วันที่11 ตุลางั้นเหรอ
Is this Friday?
วันศุกร์นี้แล้วนี่ นา
That's only 4 days away.
เหลือแค่4 วันเองนะ อ๋อคือ4 วันข้างหน้านี้เหรอคะ พายุ
Oh no.
ใหญ่ขนาดนี้นะ
That tornado is headed straight for the town.
มาจากไหนคะเนี่ย เหมือนว่าจะมุ่งหน้าเข้าไปในเมือง แล้วฉันมาที่นี่ได้ไงคะโอ้
Chloe,
โคล อี้
you're here.
อยู่นี่เอง เหรอ
I'm back.
มันกลับมาแล้วโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยมัน
Oh my lord, this is real. It's real.
จริงมันแย่มาก
Oh man, this sucks. Max, what's going on?
เลย แม็ก ใจเย็นนะเกิดอะไรขึ้นเธอยืนเหม่อ
You totally blacked out.
ไปน่ะ
I didn't black out.
ฉันไม่ได้ ยืนเหม่อนะฉันแบบ
I had another vision.
เห็นนิมิตอีกอันนึงอะ
The town is going to get wiped out by a tornado.
แบบ ทั้งเมืองโดนทอร์นาโด ถล่มยับเลย
Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years.
โอเรกอนน่ะไม่มี ทอร์นาโดมากว่า20
Just zoned.
ปีแล้ว นะ
No, I saw it.
ไม่ ฉันเห็น มันจริงๆนะ
I could actually feel the electricity in the air.
ฉัน ยังรู้สึกถึงมันได้อยู่ เลย
Come on, take a breath, okay?
ใจเย็นนะหาย ใจเข้าลึกๆโอ้อี้ฉันไม่ได้บ้านะ
Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you.
แต่ว่าฉันมีบางอย่างที่ต้องบอกเธอน่ะบางอย่างที่เชื่อ
Something hardcore.
ได้ยากนะ
Talk to me, Max.
บอก มาเลยแม็ก
I had the same vision earlier in class.
แบบฉัน มีนิมิตอย่างนี้ก่อนหน้านี้ใน คาบเรียน
When I came out of it,
ตอนที่ฉันออก แบบว่าตอน
I discovered I could reverse time.
ที่หายจาก นิมิต นะคะก็ค้นพบว่าตัว
Like I said,
เองมีพลัง
not crazy.
But
ย้อนเวลาได้ค่ะ
high,
ไม่ได้บ้า
right?
นะ
Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom?
แต่หลอนใช่ ปะไม่ได้หลอนค่ะโคอี้
By reversing time? Yeah, sure.
ก็คือ ช่วยชีวิตโคอี้ไว้ตอน
I saw you get shot, Chloe.
ที่ย้อนเวลาได้นะ
Saw you actually
แต่ฉันเห็นเธอโดนยิงนะโคอี้
die.
ตาย จริงๆเลยอ่ะ
I was able to go back and hit the fire alarm.
ฉันก็เลยแบบย้อนเวลาไปแล้วก็ กดปุ่มเตือน
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game.
สัญญาณภัย รู้นะว่าตัวเองจินตนาการเยอะนะคะ
People don't have those powers, Max.
เชื่อ กันหน่อยค่ะแม็ก
I don't know what I have, but I have it.
แม็กที่ไหนล่ะ เชื่อกันหน่อยค่ะโค อี้
And I'm scared shitless.
ฉันไม่รู้ว่าได้ มายังไงแต่ฉันมัน
You need to get high.
จู่ๆก็มีมันนะคะ
It's been a hella insane fucking day.
และกลัวมากเลยตอนนี้ ทำไมโคอี้ไม่เชื่อแต่ก็เชื่อยากนะคะ แบบว่า จู่ๆ
What the hell is this?
ถ้ามีคนมาบอกว่าเขาย้อนเวลาได้ก็คงแบบว่า
Snowflakes? It's like 80 degrees.
เชื่อได้ไงก่อน
How? Climate change.
แต่คือหิมะตกเหรอ
Or a storm is coming.
ภาวะโลกร้อนหรือไม่ก็พายุกำลังจะมา
Max,
ค่ะ
start from the beginning.
แล้วเหมือนโคอี้จะเริ่มเชื่อนะคะ
Tell me everything.
เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยค่ะ โอ้โห หิมะตก อารมณ์ประมาณเหมือนหิมะตกที่กรุงเทพอะค่ะ เหลือเชื่อเลยนะ ทุกคนคืออึ้งค่ะ นั่นแสดงว่า ไอ้ที่เราฝันถึงมันจะเกิดขึ้นเหรอคะเราฝันถึงอนาคต แล้ววอลเลนคือหน้าเขียวไปแล้วค่ะ อันนี้ปัจจุบันนะคะ ฟกช้ำดำเขียว อึ้งไปเลยค่ะ เห็นหิมะตก แต่น้องเคสไม่ได้สนใจนะ เหมือนจะเศร้าอยู่ค่ะ โหน้อง น้องโดนบูลลี่หนักมากอะ แต่อันนี้เหมือนว่า ถือบ้องออกมาเลยนะคะ ทุกคนดูแปลกใจที่หิมะตกค่ะ แต่เหมือนวิกตอเรียจะไม่สนใจนะ หรือสนคะ ทุกอย่างแบบว่ามัน ไม่ปกติค่ะ แล้วคุณครูเจฟเฟอร์สันไม่ยอมกลับบ้านเหรอคะเนี่ย คาบเรียนเลิกนานแล้ว บักเนธาน เห็นหน้าแล้วแบบ มันไส้อะค่ะ โอ้วางยาเนี่ยนะ อันนี้อะไรคะ เรเชล มันมีแฟ้มของเรเชลด้วยอะ แฟ้มลับของเดวิดเหรอ แต่ไม่น่านะ ของเดวิดเป็นภาพ เคสไม่ใช่เหรอ โอเคค่ะ แม้ว่าจะอัดคลิปได้ไม่นานนะคะ เป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ในซีรีส์ Life is Strange นะคะ แต่ก็จบกันไปแล้วนะคะ ใน Life is Strange episode ที่ 1 นะคะ Chrysalis นั่นเอง พายุเข้าค่ะ ทุกคนช่วยด้วย นี่เป็นสรุปผลนะคะ ว่าเราได้เลือกทางเลือกไหนบ้างเนาะ ก็คือเราได้ฟ้องเนธานค่ะ ก็คือฟ้องผอ.เรื่องเนธานไปนะคะ มีคนที่ทำเหมือนเรา 63% เนาะ แล้วก็เราได้ปลอบใจคุณวิกตอเรียค่ะ มี 77% ที่ทำแบบนี้นะคะ เป็นนกอยู่ข้างพี่ตาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็เราขัดขวางคุณเดวิดค่ะ ไม่ให้มาบูลลี่น้องเคสนะคะ จากนั้นเราก็ออกมาไฟคุณเดวิดอีกรอบ ก็คือเดวิดก็คือ เห็นหน้าเราแล้วแบบว่าเหม็นขี้หน้าแล้วค่ะ อันนี้อะไรคะ โอ้เหมือนจะมี โคอี้ไปทำอะไรคะนั่น โอ้ ตัวอย่างตอนถัดไปนะ episode ที่2นะคะ Out of Time หมดเวลาแล้วนะคะ เราคงต้องไปเช่นเดียวกับ ลามะเองก็เช่นกัน EP นี้ไว้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน episode ถัดไปเนาะ ในตอนนี้นะคะ เราก็ลากันไปก่อนเนาะ แล้วมาต่อกันใหม่ค่ะ เรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นอย่างไรนั้น อีก4วันพายุจะมาจริงหรือไม่ เรามาลุ้นกันค่ะ บ๊ายบาย